โอ้ยมาถึงสักทีเฮ้ยงานเลี้ยงใหญ่โตมากโอ้โหแสงสีดีมากเลยอะ โอ้โหอาหารหรูมากดีนะเช่าชุดมาแค่สองร้อยไม่มีใครรู้หรูปะ มาถึงคนแรกต้องถ่ายรูปซะหน่อยละ โอ้ว่าไง ว่าไปสวยขนาดนั้นหรอก แพงนิดนึงชุดเนี้ยโอ้ หวัดดีอุ้ยไม่ได้เจอกันนานมากฉันไม่ไปเดี๋ยวฉันรอเพื่อนตรงนี้แหละโทรหาเพื่อนก่อนนะ ทำไมพวกนั้นยังไม่มาอีกเนี่ย โอ้ฮัลโหลกว่าจะรับนะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้างานแล้ว
รีบเข้ามาฉันอยู่คนเดียวเหงามากงานหรูมากเราต้องรีบมาถ่ายรูปเดี๋ยวมีคนจับโป๊เราได้นะ
เออเออ โอเค
เร็วๆ
โอเค
โอเคแค่นี้นะ
อืม
งานสวยจริงๆเลยอ่ะอุ้ยดูดิ
มาแล้วหืม
โอ้แม่ชุดยังไงไหนเล่า
ขโมยแม่มาอืม
ขโมย
เสียงดังสิ
โอ้ยอย่าบอกใคร
รู้แล้วนะ
แล้วเธอมาได้ไงแม่ไม่ให้มาไม่ใช่หรอ
ก็แอบมานะสิถึงมาจากทางหน้าต่างอะ
สุดมาก
เอาแล้วใครมาส่ง
นั่งวินมา
อืม
ฉันก็นั่งแท็กซี่มา มโนเอาว่าแบบพ่อแม่มาส่งอะ
แล้วเธอเรามาไง
อย่า รถไฟ บอกใครอย่าบอกใคร
ว่าไป
พูดกันเบา
อุ๊ย
บอกตรงว่าคนขับรถมาส่งคนขับรถมาส่ง
เออได้ได้เดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่มีตังค์ ถ่ายรูปดีกว่างานเลี้ยงหรู้มาก
ได เออ
มามองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม
เฮ้ยสักเด็ดปากจูดเราต้องทำให้มันดูรวยๆ
เออได้ฉันอวดกระเป๋านิดนึง
เดี๋ยวเขารู้
ฉันขอเธอไปนิดนึง อุ๊ย ไม่ได้เลยโอ๊ย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
รูปเสียหมดแล้วนะ
เออดูดิ
อืมแล้วถ้าสัตว์ตกขึ้นมา โอ้ยเราขอโทษนะ
โทรศัพท์ฉันแพงนะเธอรูปมันใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
เราขอโทษนะ
นี่มันนาราเด็กหน้าห้องไม่ใช่หรอ
นาราตานั่นน่ะนะที่ชอบทำการบ้านครูนะ
เออแล้วมาได้ไงอะ
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
ว่าไปเธอไปหน่อยฉันไม่อยากใกล้มัน
อืม ฉันว่าแบบ <coughs> ตอนนี้หิวน้ำขอน้ำหน่อยได้ไหม
หิวเหมือนกันกินน้ำก่อนเนาะ
ขอด้วยละกัน
เออ อ้าวไม่มีน้ำส้มเหรอฉันเอาอันนี้ก็ได้
อุ๊ย ก็หอมอยู่นะเนี่ยมาชนค่ะสาว
ฮู้
อุ๊ยอุ๊ยดูมันดูมันมันมันจะหยิบน้ำเธอถือสิ โอ๊ยขอโทษทีนะพอดีว่าเราอยากกินรสเนี้ยเธอหยิบรสอื่นละกัน
โอ้ยขอรสนี้ได้ไหมอะพอดีว่าตะกี้หยิบรสมีน้ำตาลไปขอแบบรสไม่มีน้ำตาลนะ
โทษทีนะเธอก็ไปหยิบโต๊ะอื่นละกันพอดี
เออ
หมดแล้วว่ะเนาะ
ตรงนู้นมีน้ำเปล่าอยู่นะอืม โอเค
ไปเองละกันนะ โอ้ โอ้ เดินดูเดินระวังระวังหน่อยนะโทษที
ขอโทษนะ
น้ำอะไรเนี่ยน้ำอะไรก็ไม่รู้
ถือมาเยอะเย็นมือหมด
ยินมือแข็งแล้วแหละ ถ้ามันมีน้ำส้มหน่อยฉันก็จะกินใครแอบกินไปแล้วนะ
ฉันอะหมั่นไส้มันมากเลย เห็นมันแบบนี้นะอุ้มไหนบอกแอบเรียบร้อย
เออดูโชว์ลงโชว์ไหล
อืมมีโชว์อืม
ดูแต่งตัว
มีสร้อยด้วย
ตุ้มหูดูตุ้มหูมัน
ของจริงหรือเปล่าไม่รู้
ปอทุกอย่างยี่สิบดูของฉันมันของจริงไหม
เท่าไหร่ ขายมากจะซื้อที่ไหนเนี่ย
ทุกอย่างยี่สิบ
อย่าไปบอกใคร
แต่อย่าไปบอก
อุ้ยแต่ดีนะ
พูดจริง ดีเหมือนเพชรจริง เฮ้ยแต่ดูมันไม่มีเพื่อนสิตลกอ่ะน่าสงสารไหม ดูมันไม่มีเพื่อนอ่ะ
ฉันรู้สึกงานเริ่มก่อยๆแล้วอะ
เออรู้สึกหาว
เธอลองหาวิธีดิ
หาวอยากให้มันคนรวยดีต้องเสิร์ชละ
ชวนมาชวนมาคุยด้วยดิ
เออมาแกล้งมันหน่อยให้มันสนุกสนุก
ไปไป
นารามานี่หน่อยไปยืนทำไมคนเดียว
นั่นสิมาคุยกับเราดีกว่
มานี่
อยู่ด้วยกันก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
า อุ๊ยวันนี้เธอก็แต่งมาก็แบบ
เออ
สวยอยู่เนาะ
สวยอยู
ฉันว่ามางานใหญ่โตอย่างนี้ทั้งทีถ่ายรูปกันหน่อยไหม
ส่วย
ได้เลย
เธอเถิบมาทางฉันนิดนึงเดี๋ยว
มามา
ตกเฟรม มา ไหน
ฟิลเตอร์ด้วยนะไม่มีฟิลเตอร์ที่ฉันว่าอืม้
ฟิลเตอร์อยู่แล
ไม่ได้เลย
ว โอเคพร้อมนะน่ารักถ่ายรูปฉันนะ
ทำดีๆนะ
ฉันแบบคล้ายๆเน็ตไอดอลเธอต้องโพสดีๆหน่อยนะ
คนไลค์เป็นหมื่นนะ
หนึ่งสองสาม น่ารักมันไม่เห็นเธอเลยอ่ะเธอเอาตัวออกมาหน่อยสิเห็นไหมรูปเนี้ยมันไม่ได้
position มันไม่ได้อ่ะ
โอเค
โอเคเอาใหม่นะ หนึ่งสองสาม มันไม่เห็นเธออีกแล้วว่า
น่ารัก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องละฉันว่า
เธอย่อย่อตัวลงย่อตัวลงดีกว่าขออีก take หนึ่งขออีก take หนึ่ง
ไอเทคเหรอ
ขอย่อตัวลงอีกนิดนึง
อืมย่อตัวเดี๋ยวก็เห็น
โอเคหนึ่งสองสาม อุ๊ยสวยมากเลยแกดูฉันสิ
เอาลงเลย
อุ้ยสวยจริง
ฉันว่า ยอดไลค์แตะแสนยอดไลค์แตะแสน
ทำไมไม่
แสน
ไม่เห็นฉันเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็นตรงไหน
ไหน
ไม่มีรูปเรา
ไหนเธอเอาปากกามาวงไม่มีเธอตรงไหน
ตรงนี้
นี่ตุ้มหูเธอไงแค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้เห็นแค่ตุ้มหูก็พอแล้วเธอ
อืมพอแล้วอย่างน้อยก็เห็นอ่ะ
โอ้แหมถ่ายกับพวกฉันเธอเจียมตัวนิดนึงสิ
เฮ้ยว่าแต่สร้อยเธอเนี้ยของแท้หรือเปล่า
ของแม่เราอ่ะเราไม่รู้เหมือนกัน
จริงเหรอ
ของแน่
ของแม่
อุ๊ยผ้าคลุมเธออ่ะ
อะไรจุดเหรอ
ลายจุดของใครหรอ
ก็
ของแม่เหมือนกันอ่ะ อืมก็ก็สวยนะ
สวยอยู่อะเนาะ
สวยอยู่
เมื่อกี้อยากกินน้ำไม่ใช่หรอ
อืมใช่ใช่
พอแล้วอ่ะพอดีว่าเหลืออ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้
อืมเพื่อนให้ก็รับไปเถอะ
โอ้นิสัยไม่ดีเลยเพื่อนให้ต้องรับเอาไว้
โอ้ เออ พอดีว่าฉันมีเรื่องจะคุยกันอ่ะเธอ
เออไปกินน้ำเปล่าตรงนู้นก่อนได้ไหม
กลับตัวเธอไปก่อนนะ อื นี่
นี่เธอ
กินน้ำเปล่าก็เหมาะกับคนจืดชืดต้องนำอารมณ์สู้ซ่าแบบเราเนาะ
แต่ว่าเธอเฮ้ยกี่โมงแล้วตอนนี้
เฮ้ยฉันลืมดูเวลาไปเลยอะมัวแต่เมาโมยแกล้งอย่างนี้นั่นอะ
ฉันถามว่ากี่โมงแล้ว
แบบหนึ่งฉันดูอยู่ ตีสอง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแม่เธอตื่นขึ้นมาทำยังไงแล้วมาเจอเธออ่ะปิดไฟห้องหรือยัง
นั่นสิ เอ้ยจำไม่ได้อ่ะ
อื้อหืออ่ะเออ
ต้องรีบกลับแล้วอ่ะ
เออใช่
ฉันขอกลับกับเธอได้ปะ
เธอฉันนั่งแท็กซี่มาจะมีใครมาส่งที่ไหนเล่า
จริงเหรอ
อุ้ยแล้วเธออ่ะ
นั่งรถไฟบอกไปแล้วไง
เธอมาไงนะ
วินมอไซค์
อืมนั่งวิน
โอ้ยตอนนี้ตีสองแล้วว่าถ้าพ่อแม่ฉันตื่นเข้ามาฉันตายแน่
เออโอ้เธอไม่มีคนมารับจริงๆหรอ
เราจะทำไงดีเนี่ย
เพื่อนเธอที่หอไม่มีหรอ
เขาหลับกันหมดแล้วไหมล่ะ
พวกเธอกลับกันยังไงเหรอ
ฉันหาทางเองได้ละกันไม่ต้องมายุ่ง
อืม
กลับกับเราไหมแม่เรามารับอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ต้องยุ่งไงฉันหาทางเองได้
จริงนะ
อืม
โอเคงั้นเรากลับแล้วนะ
ทำไมเป็นคนดีอยากจะหัวเราะ
เฮ้ยเธอแต่ว่าเราจะกลับก่อนเลยเหรอ
แต่เราไม่มี ไม่มีทางกลับแล้วนะ
ก็ไม่มีทางกลับเลยนะเราต้องนอนใต้สะพานนะ
ใต้สะพานฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกนะ
โรงแรมฉันไม่มีตังค์จ่ายนะอันนี้กระเป๋าเปล่า
เธอมีเงินปะเนี่ย
กระเป๋าเปล่าให้ดูรวย ไม่มีตังค์อ่ะ
ทีหลังเธอก็หัดพกตังค์มานะฉันก็ไม่มีตังค์เนี่ย
ในบัญชีไม่มีเลยเหรอ
สูตรเนี่ยศูนย์
เรากลับจริงๆแล้วนะเพราะเธอไม่ไปกับเราใช่ไหม
อะไรอะ เราแกล้งเขาไว้ซะเยอะขนาดนั้นเขาจะให้เราไปด้วยเหรอ
นี่นรดาทำไมเธอถึงให้เรากลับด้วยอ่ะเราแกล้งเธอเยอะขนาดเนี้ย
เรา เราก็เป็นเพื่อนกันไง
โอ้ยจริงเหรอเธอไม่รังเกียจพวกเราเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นเพื่อนกันฉันเข้าใจ
เฮ้ยขอโทษนะ
เออฉันขอโทษเหมือนกัน
ฉันขอโทษนะที่ฉันว่าเธออะทั้งนั้นที่เธอดีกับเราขนาดนี้ถึงแม้ว่าพวกฉันจะแกล้งเธอแต่เธอก็ยังทำดีกับพวกฉันอะ ขอโทษนะ
ขอโทษจริงๆนะ
อือหือไม่เป็นไรปะเรากลับกันเถอะ
เฮ้ โอเคว่าแต่ผ้าคลุมเธอสวยแล้วนะ
เออขอบคุณเธอก็เลิศขึ้นมาเลยนะเนี่ย
เออ เออ
น้องๆ คะเหมือนที่น้องๆ ได้เห็นไปในต้นเรื่องเลยนะคะแม้ว่าพี่กอย่าเนี่ยจะถูกคนกลั่นแกล้งมากมายนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่กอย่าก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับพวกเขานะคะเหมือนเรื่องราวของโยเซฟนะคะที่เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายวันนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเกี่ยวกับการช่วยเหลืออย่างไรเราจะมารู้ไปพร้อมๆกันตอนนี้นะคะเราจะมาทักทายน้องๆกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเราในรายการ Sunday School Farm Church Online พบกับเราในซีซั่นสอง เนื่องจากนี้วันนี้นะคะพวกพี่แต่งชุดแบบโอ้โหกระโปรงพริ้วๆนะคะก็จะขอแนะนำตัวแบบเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่กันกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอนนาค่ะ
ค่ะน้องถึงแม้ว่าเราจะมาแบบเรียบร้อยนะคะแต่ว่ากิจกรรมเราเนี่ยตื่นเต้นกันแน่นอนนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มทุกอย่างนะคะพี่กันเนี่ยจะอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ด้วยกันนะคะน้องทุกคนร่วมใจกันอธิษฐานค่ะสาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ที่พระองค์ทรงประทานขึ้นขอพระองค์ที่ทรงประทานสติปัญญาความรู้และความเข้าใจให้แก่เราทุกคนในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวของโยเซฟข้าแต่พระเจ้าที่เรื่องราวของโยเซฟนั้นจะเป็นบทเรียนแก่เราในวันนี้ขอพระองค์ทรงปกป้องสุขภาพร่างกายของน้องๆทุกคนและอวยพรต่อทีมงานและพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยและให้ชีวิตของน้องๆและชีวิตของพวกเราทุกคนเป็นพระพรสู่คนอื่นๆอีกมากมายข้าแต่พระเจ้าฝากทั้งวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนและบทเพลงนะคะที่พวกพี่เนี่ยจะนำมาเต้นนะคะถึงแม้เราจะแต่งตัวเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีเต้นนมัสการพระเจ้าอยู่นะคะนั่นก็คือบทเพลง Possible ของพี่พี่ บี บี ไม นั่นเองค่ะพร้อมแล้วนะคะลุกขึ้นมานะคะแล้วเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย อ่าโยกย้ายกันนะคะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้
อ่าโยกย้ายไปพร้อมๆกันค่ะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ เธอพอจะจำได้ไหมลูกาบทที่เท่าไรลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อสามสิบเจ็ดแน่นอน เรามาร้องด้วยกันมาท่องด้วยกันดีกว่าลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อสามสิบเจ็ดใช่เลย
อ่าฟรีสไตล์นะคะตอนนี้โอ้โห พร้อมกันค่ะเพราะว่า
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้
อ่าพี่ๆอาจจะลืมไปบ้างนะคะ เต้นด้วยกันค่ะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลง Possible นะคะผิดผิดถูกถูกนะคะยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะเราเต้นเพื่อนมัสการพระเจ้าของเรานะคะโอเคค่ะน้องๆเตรียมตัวให้ดีนะคะสำหรับช่วงต่อไปน้องๆต้องตั้งใจฟังเพราะว่าเดินทางมาถึง episode สุดท้ายแล้วจริงๆนะคะภาพพร้อมแล้วนะคะเราจะไปพบกันในช่วงห่างโควิดมาชิดพระธรรมพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ